ก็นุสติตามสัจธรรมแหละ ก็ท่ามกลางไปแบบไม่ใช่อะไรท่ามกลาง ไปอย่างนี้ ไม่ต้องคิดว่าต้องหนีต้องสู้ต้องอยู่แบบไหนต้องอย่างไร ไม่ต้องไปเลือกอะไรทั้งนั้นแหละก็ท่ามกลางไปแบบไม่ใช่อะไรท่ามกลาง สิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง
อยู่กับสังสารวัฏมันก็มีแต่กรรมวิบากทั้งหลายแล้วเราจะอยู่ยังไงให้มันไม่สร้างกรรม
มันต้องล้างตัวเขาอยู่ให้
Thì làm sao
ล้างตัวเขาอยู่
cần phải rửa đi cái cố ở.
ท่ามกลางแบบไม่ใช่อะไรท่ามกลาง
Ở giữa các không phải cái gì nữa.
สิ่งที่มันไม่ใช่มันกระทั่งตัว ไม่ใช่เองเนี่ย
Nếu như không phải ngay cả chính cái không phải,
มันจะล้างตัวเขา อยู่ซ้อน
nó sẽ rửa cái cố ở chồng
ให้ ตัวเขาอยู่ซ้อนแบบ เนี้ย
cái cố ở chồng,
มันเป็นตัวทุกข์แล้วมันตัว
nó là cái khổ,
รับทุกข์
nó là cái nhận khổ.
แล้วในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกลไกของกรรมของวิบากใน
Chia ra mọi thứ, nó là cái luật
แต่นั้น
แต่ละยุค
của cái khổ
ก็มันใช้
แต่ละสมัย
của
ไปมันเป็นไป
แล้วใน แต่ละยุคสมัยถ้ามันมีการเบียดเบียนทำกันไปทำกันมาไม่จบสิ้นมันจะล้างยังไง
cái đó thì
มันจบมันจบอยู่ นะไม่ใช่ไม่จบ
Nó đã từng có nghiệp rồi thì nó vừa rửa đi rồi.
ประกาศให้โหสิ ประกาศขอโหสิ
Nó tuyên bố cho nó thì nó tuyên bố xin
ประกาศสละประกาศ ถอน การพยาบาทอาฆาตอะไร
tuyên bố cái gì nó
ต่างๆการเอาคืนต่างๆ
sự thù hận,
ทุกสิ่ง อย่าง
đòi nợ báo thù là
แล้วก็ให้ เทบารมีให้
đòi nợ
เรื่อยๆทุกอย่างมันจบเป็น
thì hãy chia ra cho mọi mọi thứ kết thúc rồi,
ไม่มีที่มันจะไม่จบ เลย
không có cái gì mà không kết thúc được.
บารมีก็แผ่ให้แบบบทหน้าตักเลยอ่ะหมดเต็ม
Ba la mật hãy chia ra
ที่เลยทุก
hết tăng luôn, tất tăng luôn,
อย่างให้กับสังสวัสดิ์เลย
chia ra cho tăng
ไม่เลือกมิตรไม่เลือกศัตรูให้หมดสังสวัส ดิ์
kể cả là thù hay bạn hãy cho hết.
แล้วก็สลายตัว อยู่สลายตัวเขาอยู่
Cho nên hãy vào cái cố ở
จะทำนุสติ ล้างตัวนุสติสลายตัวเขาอยู่
trong cái nghiệp rồi giải thể cái cố ở đi luôn,
อืม เท่านั้นเอง
thế thôi.
ตัวเขาอยู่ยาวตัวเขาอยู่ไปรองรับอะไรทั้งนั้น สลายตัวเขา อยู่แล้วมันจะกลายเป็นว่าง
Đón nhận
ล้างไปเอง
khi mà giải thể cái cố ở rồi nó sẽ trở thành trống không
มันจบเป็นประกาศ ถอดประกาศ
kết thúc rồi, tuyên bố xả đi tuyên bố đúng rồi,
ถอน ประกาศให้โหสิทุก สิ่งทุกอย่าง
tuyên bố ăn thấu trừ mọi thứ,
ถอนตัวตั้งเอาทุก รูปแบบ
đúng rồi, kết thúc được lấy mọi điều thứ.
แบบมีมีเท่าไหร่ก็
Ba la mật có bao nhiêu
ให้สังสวัสดิ์ประกาศให้ให้ให้อย่าง
cho
เดียว
hãy tuyên bố cho đi
หมดไม่เหลือ
hết.
จบกันมาไม่กี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้ว
Đã kết thúc bao nhiêu thế hệ
แล้วต่อไปก็ มัน <coughs> ไร้ร่องรอยในในการเป็นการอยู่ก็สัจธรรมนั่นแหละเนื้อหาสัจจะ
rồi sau này và luôn trong sự cốt tủy
ที่สรุปให้ทั้งหมดนั่นแหละ
trong
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ยึดมายึดไปด้วยกันมันจะสลายตัวเขาอยู่ซ้อนให้
thứ quan đến không cái giải thể cố ở đi phần
ตัวเขาอยู่ซ้อนจิต ตัวเขาอยู่ซ้อนตัวเองตัวเขาอยู่ซ้อนสรรพสิ่งอะไรเนี่ย
cái cố ở phần mọi thứ
ตัวเขาอยู่มันจะ สลายไปที่นี่มันจะกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างไปเองว่างล้างไปเองสังสวัสดิ์
cái cố ở rửa cho
ต่อไปก็เป็นเนื้อหานิพพานโปรดสัตว์ล้วนๆไปอย่าง เดียว
cốt tủy niết bàn cái độ chúng sinh
ปรับไป สู่สิ่งนั้นไป
chuyển đổi về
รูปแบบการใช้กรรมก็หมดวาระไปเรื่อยๆ
thế giới là sự trả lời của thế giới nhân
ให้เรื่อยๆให้ออกไป ให้ให้อย่างเดียว ให้จิตมันสละออกให้ออกไป
Chỉ có thiết là cho đi, hãy cho đi, cảm ơn.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ ไม่ไม่ไปด้วย
Những cái liên quan đến không liên quan không đi cùng,
กัน ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่ไปด้วยกัน
không liên quan không không không
ไม่ใช่อะไรไม่เกี่ยวไม่ เกี่ยวไปด้วยกัน
không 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 liên quan không không liên quan đi cùng nhau.
ให้ให้ให้
Cho
คุณภาพอะไรมีออก
pháp có
ก็ให้ออกไปให้ออกไป
sẽ cho đi,
มันจะหลุดไปเรื่อย
cho đi luôn.
เวรกรรมทั้งหลายก็ถูกตัดตอนไป
Mọi duyên nghiệp nó sẽ được cắt đoạn hết.
เรื่อย ทุกอย่างมันเกิดจะขึ้นจาก การมุ่งหวัง
Mọi thứ nó sinh lên từ sự kỳ vọng thiết lập
ตั้งเอามา ผูกเป็นเงื่อนเป็นปม
nó trở thành các cái nút
มันเหมือนกับมันสร้างเงื่อนไขไปผูกกลไก แห่งกรรม
nó giống như tạo ra các cái nút thắt cục với con
ไว้ ไป ผูกมัดกลไกแห่งกรรม
cái cơ chế của nghiệp.
ไปจับไปต้องไปเอาไป นี่ไปนั่น
Đi nắm, đi bắt, đi lấy.
มันก็เลยเวียนมา เรื่อยเวียนไปเรื่อย
Vì thế nó cứ vòng tới trước và vòng đi trước.
ๆเดี๋ยวเราพอเริ่ม ให้แล้วไอ้ตัวตั้งเอามัน
Và rồi khi mà chúng ta bắt đầu đi
จะหายไปทั้งหมด
thì cái
ตัวตั้งเอาเนี่ยมันเป็นเหตุมันทุกเรื่องเลยที่เราตั้งเอามาทั้งหมดมัน
lấy, thiết lập lấy nó sẽ xóa. Cái thiết lập lấy nó là nhân cho mọi chuyện, nó là nhân của khổ, nó là nhân của
เป็นเหตุของกรรมทั้ง นั้น เป็นเหตุของกรรมสร้างกรรมต่อ ยอดมาเรื่อยๆ
nó là nhân của nghiệp và rồi nối ngọn tiếp tục.
มันไม่ใช่แค่เรื่องเดียว หรอกมันก็ทุกเรื่อง
Nó phải có mỗi một chuyện.
แล้วในเมื่อถ้าเราสลายการตั้งเอาแล้วถ้าสรรพสัตว์มันยังมีการตั้งเอาอยู่แล้วมัน มาใช้กรรมกับ
Nếu như chúng ta giải thể cái sự thiết lập lấy nhưng mà chúng sinh vẫn còn cái thứ thiết lập lấy thì làm như thế nào?
เราเราจะไม่ เราก็ต้องสร้าง กรรมอยู่ดี
เดี๋ยวมันจะหมดหมดหมดไปเอง พอเราเริ่ม
Rồi nó sẽ nó sẽ tự hết khi chúng ta bắt đầu xuống công việc dập tắt lửa rồi
ว่างล้าง ดับล้างว่าง ล้างไปเนี่ยเขาก็ ไม่ได้คิดอย่างอื่นกับ เราละ
thì họ cũng không nghĩ cái đường khác nữa đâu.
เราเริ่มดับ ล้างว่างล้าง
Khi mà chúng ta bắt đầu dập tắt
ให้อย่างเงี้ยเดี๋ยวต่อ ไปเขาก็มาตรงกับเนื้อหา
chúng tâm được rồi
การดับล้าง
họ cũng sẽ thẳng tới cái cốt tủy của chúng, không dập tắt lửa giống chúng ta.
ว่างล้างของเราละ แต่ถ้า เราใช้จิต อย่างอื่นของเขาเนี่ย
Nhưng nếu chúng ta sử dụng tâm với họ thì họ cũng sẽ có tâm với chúng ta.
เขาก็จะมีจิตอย่าง นั้นกับเราเหมือนกัน เข้าใจไหมนะเนี่ยที่มันจะตีกลับ
Và cái đấy nó sẽ
แต่ถ้าเราใช้เนื้อหา ที่มันไร้ร่องรอยกับสังสาร
khi mà chúng ta sử dụng cốt tủy mà mình tới cái năng lượng
สังสารวัฏกับสรรพสัตว์ปั๊บเนี่ย
đến chúng sinh có thể
สิ่งเหล่านี้เรา ให้ในสิ่งที่
thì những thứ này
มันไร้ร่องรอยให้ในสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้เอาไม่ได้เงี้ยเขาก็จะมี
thì họ sẽ có cái tiềm năng nó như chúng ta,
สภาพอย่างนั้นกับเรา เหมือนกันต่อไป เขาก็จะมามาตรงกับเนื้อหาเราเหมือนกัน
họ cũng thẳng tới cốt tủy của chúng ta,
ไม่เป็นอื่น
không bằng khác.
อืม แต่ถ้าเราให้อย่างอื่นกับ เขาเนี่ยเขาก็จะมาตามที่เราให้
Nhưng nếu chúng ta cho cái đằng khác họ thì họ cũng sẽ theo cái mà chúng ta cho.
เออมันอยู่ที่เรานะ
Nó là ở nơi chúng ta,
<coughs> มันอยู่ที่เราเอง
nó ở nơi chính chúng ta.
<coughs> ถ้าเราใช้ เนื้อหาสัจธรรมกับสังสารวัฏเขาก็จะตามเนื้อหาเราเนี่ย
Nếu chúng ta sử dụng cốt tủy chân pháp cho thì họ sẽ thẳng tới cốt tủy của
เขาก็ต่อมาเขามา หาเราก็จะมาแบบสัจธรรม
và về sau này họ sẽ cũng bằng như thế.
ฟังในสิ่งที่จบ
Nhưng trong thứ một
ฟังในสิ่งที่ยุติ เป็นจบเป็น
chúng ta lưu ý hoàn toàn.
จากนั้นตอนนี้ให้ ในสิ่งที่มันเป็นเนื้อหา
Vì thế bây giờ hãy cho cái thứ mà là cốt tủy.
ที่โลดนิพพานไปเรื่อยๆสิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ยึดไปยึดไปด้วยกันดำริเรื่อยๆหน่อย
Những thứ cái những cái có tay luôn
ยกสติขึ้นมาล้าง เรื่อยๆคลายทิ้งคลาย
niệm hoàn toàn chúng sinh sạch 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 ra
เรื่อยๆหน่อย ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปเลยทุกอย่าง
quan tâm với mọi
ยกสติขึ้นมาคลายทิ้ง คลายเรื่อยๆหน่อย
luôn và giải phóng luôn hiểu biết
พร้อมไปกับสังสารวัฏ แหละ
và đồng thời cùng với nhau.
เดี๋ยวจะมีอนุภาพร่วม เข้ามาเองเขาก็
Rồi sẽ có
คลายเราก็
hợp cùng với họ cũng giải tỏa, chúng ta cũng giải tỏa, họ giải tỏa, chúng ta cũng giải tỏa.
คลายเราคลายเขา คลายอนุภาพจะร่วมกัน
Ai sẽ trở thành của
กลายเป็น มหากรุณาแห่งการหลุดช่วยสังสารวัฏกัน ไปเรื่อยๆเอง
trong sự lúc luân hồi liên tiếp.
ทุกอย่างมันมันปรับได้หมด
Mọi thứ nó có thể chuyển đổi được hết.
ถ้าเราให้เมตตา เขามันเขา
Khi chúng ta cho lòng từ với họ
ได้อารมณ์เมตตา ไปเขาก็จะมา
thì họ được cái
เกี่ยวข้องกับเราแบบเมตตากับ
lòng từ thì họ sẽ liên hệ với chúng ta bằng cái lòng từ kiểu
เรามันก็อย่างเงี้ย เหมือนกัน
cũng giống như thế.
แต่ถ้าเราสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ
Nhưng nếu chúng ta mọi thứ không liên quan
ไม่ไม่ไม่ไป ด้วยกันนี่อย่างเงี้ย มันดับล้างช่วย
không quan với nhau,
กันยุติ
thì tách rời giúp nhau,
ช่วยกันอย่างเงี้ย
giúp nhau
เขาก็จะมาจบ กับเราเหมือนกันต่อไป
họ cũng sẽ kết thúc cùng
มากันแบบจบๆมาเจอกันแบบ จบๆ
sẽ gặp nhau theo cái kiểu kết thúc, gặp nhau theo kiểu kết thúc.
ฟัง ข้อนี้ดีๆนะ
Tại vì nhiều khi
อืมเรามีจิตอย่างไรกับเขา
chúng ta có tâm họ như thế nào với họ,
ออกไปกับ สังสารวัฏสังสารวัฏก็มีจิตอย่างนั้นกับ เราเข้ามา
luân hồi thì họ cũng sẽ có cái tâm như thế nào chúng ta quay trở lại.
ฟังให้ ดี แต่นั้นให้ในสิ่งที่ มันจบ
Những thứ trong cái thứ mà kết thúc
กับสังสารวัฏ สังสารวัฏมันจะได้
giống như
มาเจอกันแบบ
thì luân hồi sẽ đến gặp nhau theo cái kiểu kết thúc.
จบๆ ให้ในสิ่งที่เกิด เขาก็มาแบบ
Cho trong cái thứ mà sinh thì họ cũng sẽ đến theo cái kiểu sinh.
เกิดมาแบบตัวเกิด ให้การก่อเกิดเขาก็ มาแบบการ
Có cái sự sinh khởi thì họ sẽ gặp nhau
ก่อเกิด ดีไม่ ดีก่อเกิดทั้ง
với cái sinh khởi tốt hay không tốt thì đều là cái sinh khởi hết.
นั้น ดีก็ก่อเกิดไม่ดีก็ก่อเกิดทั้งนั้น
Sinh thì cũng là cái mình sinh không tốt thì cũng là cái sinh, mà không tốt cũng là cái sinh.
เราให้ ในสิ่งที่มันนอกเหนือดีนอกนอกเหนือไม่ดีให้ในสิ่งที่มัน
Nếu như ta cho cái thứ mà vượt ngoài thì đều là không tốt, vượt ngoài tâm.
นอกเหนือจิต ทุกอย่างก็ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวไปด้วย
Mọi thứ không phải là không cũng không liên quan với nhau,
กันเลย ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไป ด้วยกัน
không cũng không liên quan với không
ไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรใน เกี่ยวไม่เกี่ยวไป
không liên quan với không với không liên quan với không liên quan cùng nhau.
ด้วยกัน อย่างเนี้ย ยึดก็ไม่ใช่อะไรใน ยึดไม่ยึดไปด้วยกันเลย
Nếu không cái gì trong với nhau thì
นุสติล้างแบบนี้ไป เลย
hiểu được cái kiểu này,
เดี๋ยวมันจะคลาย
giờ nó sẽ giải tỏa giúp giải thoát giúp nhau đi.
ช่วยหลุด ช่วยกันไปเรื่อยๆทีนี้ต่อไปพอมากเข้ามาเข้า
Sẽ
สังสารวัฏก็จะ
nhiều người thêm vào, luân hồi
มีเนื้อหา เดียวกัน
có cái từ giống nhau,
มาคลายกับคลายไปด้วย กัน
sẽ là giải tỏa với giải tỏa của nhau.
งั้นในช่วงที่เรากลั่นกรองอย่างเงี้ย เราต้องวิเวกตัวเองออกจากสังสารวัฏ
Trong những lúc mà chúng ta thì chúng ta có cần phải là độc
หรือเปล่า
มันต้อง โปรดสัตว์
cư chúng ta ra khỏi luân hồi không?
การวิเวกมันก็เหมือนกันเราที่เราไม่ได้โปรด
Nó giống như là chúng ta không có được
เวลาที่เรา
là
การกองการโปรดเรา
chúng ta không phải là có thể chúng ta cần phải
ก็ต้องใช้การโปรดกับสังสารวัฏต้องดำริไปต่อให้อยู่คนเดียวเราก็
không
ต้อง
kể cả ở một mình thì chúng ta phải ý vào trong luân hồi,
ดำริ ไปหาสังสารวัฏ ไม่ใช่หลบไง
không phải là
ถ้าหลบปั๊บนี่มันก็ไม่ได้โปรดสักที อืม แล้วต้องดำริให้ไปสังสารวัฏเลย
cần tắt ý vào
ไอ้ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่เนี่ยก็ให้
không liên quan với không không
ไปด้วยกันกับ สรรพสิ่งก็
chúng ta hãy đi cùng nhau với
สังสารวัฏนั่นเอง ไปด้วยกันกับสรรพ สิ่ง
đi cùng nhau.
ดำริ ไม่มีวิเวกของจริง
Không có độc cư thật sự.
อืม สำหรับมหากรุณา แล้วทุก
Đối với đại từ bi thì
อย่างคือสิ่งเดียวกัน ไป
mọi thứ là một,
นอกเหนือวิเวก ไม่วิเวก
vượt ngoài độc cư, không độc cư.
ต่อให้นั่งอยู่คนเดียวก็ต้อง ดำริถึงสรรพสิ่งดำริ
Phải là ở một mình thì cần phải đi chỉ đến trong luân
ถึงสังสารวัฏนมหากรุณา
là đại từ bi.
อืม จากนั้นใช้รหัสในที่มันจบ
Thế là sử dụng cái mật mã mà kết thúc
กับ สังสารวัฏเรื่อยๆนึกสติขึ้นมา
cho luân hồi
บ่อยๆประโยคนั้นประโยคนี้นะ
gợi lên thì câu này hay câu kia
ลิงก์กันดีๆ
kết nối với nhau,
เชื่อมต่อกันดี
kết nối.
ขอหน้าไม่หน่อยพี่หนู
Ừ.
ธรรมะทุกอย่างเนี่ยใช้ บ่อยๆ
Thì mọi thứ này nó sử dụng luôn.
อยากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
Từ không lấy sinh có
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอา ไม่เอา
nó không có liên quan gì đến nó.
ทุกอย่างดำริของทุกอย่างไป ด้วยบ่อยๆ
Các thứ cả thứ luôn.
ไม่ใช่ไม่เอาสังสวัสดิ์ทุกอย่างมันจากไม่เอาตัวไม่เอา เอง
Mọi thứ từ không lấy sinh có,
ไม่ใช่ไม่เอาสรรพ สิ่ง
chứ không phải là không lấy.
ทุกอย่างมันจากไม่เอาตัว ไม่เอาเอง
Mọi thứ từ không lấy sinh có.
อย่างนี้มันจะล้างเราไป ด้วยล้างสรรพสิ่งไปด้วยพร้อม
Là cái việc
กัน
của bản thân nó đều cả
สลายตัวเอาสลายตัวเองทุกอย่างมันจาก
giải trừ cái
ไม่เอาตัวไม่เอาเอง
giải trừ bản thân, mọi thứ nó từ không lấy sinh có không lấy.
ก็หลบทางให้ตรงนี้หน่อยนะอย่าขวางทางหลบทางหน่อย
Chính vì vậy.
ดูด้วย
แต่เหมือนเราก็ไม่ได้อาฆาตหรือพยาบาทอะไรกับคนเหล่านั้นนะแต่มันเหมือนเวลาเราเจอใครหรือไปพบใครมันก็มีแต่การประลองมีแต่การลบล้างมีแต่การที่แต่ละคนก็จะมาขอทดลองทดสอบในวิชาขอทดลองทดสอบใน
มันเป็นยุคเป็นยุคเป็นสมัย มันเหมือนกรรมตระกูลเดียวกันมาล้างกัน
Có những cái nghiệp,
กรรมตระกูล เดียวกันมาใช้
dòng nghiệp giống nhau thì sẽ trả nghiệp cùng với nhau.
กรรมกันเข้าใจไหม กรรมในตระกูล เดียวกัน
Nghiệp trong cùng một dòng nghiệp,
เออ กรรมในลักษณะ เดียวกัน
nghiệp ở trong cùng một cái đặc tính,
มาต่างฝักต่างฝ่ายแต่มันมีกรรมเหมือนกัน ไง
nó lập ra từ dòng từ cái,
กรรมลักษณะเดียวกัน
แต่เหมือน ทำไปก็ไม่ได้ด้วยความจงเกลียดจงชังอะไรเขานะ
nhưng mà nó cùng là cái nghiệp với nhau.
มันก็ มาใช้กรรม
Nhưng mà tại sao mà mình không có sự ghét họ nhưng mà họ cũng có cái sự xâm phạm?
เฉย มาใช้กรรมกัน เหมือนว่าสิ่งเหล่านี้มันเคยเบียดเบียนกัน
Những cái thứ đấy là mình đã từng hãm hại họ không biết bao nhiêu thời đại, hay là mỗi một người lập tạo ra cái sự hãm hại.
ไม่รู้มากี่ยุค กี่สมัยแต่ละ คนก็สร้างแต่ ความเบียดเบียน ถึงเวลา ถึงเวลาก็ มา
Đến cái thời điểm
ให้มาเบียดเบียนกัน
thì sẽ
แล้ว กรรมมันมาจูนมาใช้
hãm hại lẫn nhau,
กรรมกัน
nghiệp nó kết nối với nhau để mà trả nghiệp với nhau,
มันก็ต้อง ใช้กรรมก่อนมัน ค่อยเข้าสู่ระบบ
trả trả nghiệp.
ของนิพพานสรุปนิโรธสรุป
Như thế thì có thể nhập vào cái hệ thống của virus,
จบช่วย สังวัฏไป
tức là niết bàn, tức là
อันนี้มันเรื่องของการใช้ กรรม
đấy mới là chuyện của sự trả nghiệp,
ใช้วิบากมันเป็นเศษ
trả nghiệp đấy.
กรรมของแต่ละหมู่แต่ละ เหล่ามันมาบรรจบกันมาพบกัน
Nghiệp của mỗi một nhóm, mỗi một hội nó gặp nhau
มาใช้กรรมร่วมกันเป็น ยุคเป็นสมัย
để mà trả nghiệp được cùng nhau trong mỗi một thời đại, mỗi một kỷ nguyên.
ถ้าไม่มีกรรม ตระกูลเดียวกันแล้วมัน
Nếu như không có cùng một dòng nghiệp giống nhau
จะไปใช้ กรรมด้วยกันได้ยังไง แล้ว
thì làm sao mà có thể trả nghiệp với nhau được?
แต่นั่นกรรมจากหลายหมู่ หลายเหล่าแต่เป็น
Như thế nghiệp của nhiều nhóm, nhiều hội
กรรมลักษณะคล้ายคลึงกันกรรมตระกูล เดียวกัน
nghiệp nó cùng hoặc là tương tự cùng một dòng nghiệp với nhau, trong cái sự xà hãm hại lẫn nhau.
ที่เกิดขึ้น จากการลบ ราฆ่าฟันกัน เบียดเบียนกันแบบนั้นนี้ก็มาถึงเวลาก็มา ใช้กรรมมัน
Đến lúc cái thời điểm thì sẽ trả nghiệp cùng nhau.
อะไรแล้วก็แล้วไป
Rồi nó qua đi,
ผ่านไปแล้วก็แล้วไป กรรมแต่ละเรื่อง
trả xong rồi thì qua đi, trả xong rồi thì qua đi.
ทีนี้ก็นิโรธ นิพพานสรุปสังสารวัฏไป
Và rồi lại nó sẽ kết luận niết bàn, kết luận luôn
เลย สุญญตาสรุปล้างสังสารวัฏไป
xả ly không kết luận từ cái này luôn.
เลย นะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ยึด ไม่ยึดไปเลยทุกอย่าง
Thứ mà không thứ mà không dính cùng nhau luôn mọi thứ.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็เอาไม่เอาไปด้วยกัน
Thứ mà nó không liên quan thì lấy hay không lấy cùng nhau.
ดี สิ่งสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับสละไม่
Thứ mà nó không liên quan với xả ly hay không xả ly cùng nhau.
สละ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ ละไปด้วยกัน
Thứ mà nó không liên quan với từ bỏ hay không từ bỏ cùng nhau.
ละก็ไม่เกี่ยวกับละไม่ละไปเลย
Từ bỏ không liên quan hay từ bỏ cũng không liên quan nhau.
สละก็ไม่ต้องไปสละอะไร
Thứ nó không cần đi xả ly cái gì, xả ly cũng không liên quan đến xả ly hay không xả ly.
สละก็ไม่เกี่ยว กับสละไม่สละ ไปเลย ละก็ไม่ต้องไปคิด ละอะไร
Từ bỏ cũng không cần phải suy nghĩ
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ ละไปด้วยกันเลย
liên quan đến từ bỏ hay không từ bỏ cùng nhau.
นั่นแหละคือละหมดทั้งละ ละทั้งไม่ละ
Thì nó là từ cả từ bỏ cả
มันจะละหมดทั้งละไม่
không từ bỏ,
ละ
nó sẽ từ bỏ hết cả từ bỏ cả không từ bỏ.
อืม ละก็ไม่ต้องคิดว่าจะไปละ
Từ bỏ không cần suy nghĩ rằng là cần phải từ bỏ cái này, nó không liên quan đến từ bỏ hay không từ bỏ,
อะไรละก็สิ่ง มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละไปเลย อย่างนี้มันจะละ หมดทั้งตัวละตัวไม่ละเลย
cái này là cái từ bỏ, cả cái từ bỏ cả cái không từ bỏ.
สละก็ไม่ต้องไป สละอะไร
Xả ly cũng không cần phải đi xả ly cái gì.
ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ไม่เกี่ยวกับ
Mọi thứ mọi điều không liên quan đến xả ly hay không xả ly hay
สละไม่สละ ไปเลย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับสละไม่สละไปเลย
thứ mà nó không liên quan đến xả ly hay không xả ly thì cái này là xả ly hết
อย่างนี้มัน สละหมดทั้งตัวสละตัวไม่สละ
cả cái xả ly cả cái không xả ly,
อืม มันจบเลย
kết thúc luôn.
ใช้อนุสติแห่งการ จบช่วยสารวัตร
Cái niệm của sự kết thúc giúp người đi
อยู่เรื่อยๆเข้า ทุกอย่าง
mọi thứ.
ยังฝังใจ
Để tôi
ฉะนั้นสิ่งที่มันยังฝังใจเงี้ย เราต้อง
vì thế những thứ mà vẫn đang còn vương vùi ở trong tâm, hãy tắt đi mọi thứ
ดำริเข้ามาทุกอย่างให้ เปิดออกก่อน ดีแล้วก็สรุปล้างไป
rồi kết luận gì luôn.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ งดไม่งด
Thứ mà không liên quan với ngưng hay không ngưng,
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเว้น ไม่เว้น
thứ mà không liên quan với tránh hay không tránh,
ทุกอย่างก็ไม่ไป เลย
mọi thứ cũng không luôn.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่ไปเลย
Thứ liên quan gì đấy không thì không không luôn rồi.
ก็อย่าขวางทาง
Thứ gọi là không phải ngưng.
ต้องรีบโปรดเรื่อยๆ ใช้คำว่าทุกอย่างดำริ
Cần phải tác ý luôn,
เรื่อยๆแล้วก็ให้
hãy từ mọi thứ cần tác ý luôn.
มันเกิดอะไรขึ้นมาในใจประโยคไหนก็ล้าง ประโยคพยายาม
Câu nào câu đó,
ล้างสิ่งนั้นไป
rửa cái câu đó mình đi.
มันอยากละอยากสละ เราก็ล้างตัวละล้างตัวสละนั่น
Nếu mà muốn không từ bỏ thì hãy từ bỏ không thấy từ bỏ.
แหละ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ สละไม่สละ
Nếu mà không quan với khả năng không.
เกี่ยวตัวก็อยากละ คอยละอะไรขึ้น
Đầu tiên là cái muốn từ bỏ
มาก็สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละนี่
thì hãy buông tay từ bỏ không từ bỏ.
ดีทุกอย่าง สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรใน ละไม่ละ
Nếu không phải cái gì trong từ bỏ trong không từ bỏ.
สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในสละอะไรในไม่สละ
Nó không phải cái gì trong xả ly trong không xả ly.
นี่ดี นั่นแหละแล้วมันจะ ล้างหมดทั้งตัว สละตัวไม่สละ
Là hãy rửa tất cả những xả ly và cái
ตัวละตัวไม่ละอะไร
cái từ bỏ và không từ bỏ.
อะไรมันเกิดขึ้นในใจความ
Cái gì nó sinh ở trong
ในใจแบบประโยคไหนมันเกิดขึ้น
câu nào
อะไรก็ตามทีก็
nó sinh đi trong lòng
ล้าง
thì hãy rửa
ประโยคนั้นทิ้งไป เลยในใจ
rửa cái câu đó bỏ đi.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่ เกี่ยวเอง
Cái mà nó không liên quan ngay cả cũng cả không.
คือไม่ต้องไปบำเพ็ญอะไร อีก
Tức là không cần đi tu hành gì nữa,
ให้มหากรุณาไป เลยดำริให้มหากรุณาโปรดไปเลย
lấy đại từ bi tới độ
ไม่ต้องไปปฏิบัติ บำเพ็ญอะไรอีก
không cần đi làm gì gì đi tu luyện tới
ส่วนศาสตร์วิชาต่างๆให้ ประกาศสลับประกาศถอนการตั้ง
Cái phần
เอาเท่านั้น
chuyên về đạo thì hãy tuyên bố chính là
พอ การตั้งเอาซ้อน เข้าไป
sự kết hợp lấy đi kèm
เท่านั้นแหละเพื่อให้มัน คลายเงื่อนปมออก
giải tỏa các cái nút thắt
คลายเงื่อนปมออกคลาย
giải tỏa cái nút thắt.
เท่านั้น เปิดกว้างๆเวลาดำริ กว้างๆไปมันไม่ได้อะไรจากอะไรอยู่แล้วก็ แค่เปิดเปิดให้มันไม่แคบ
Nó không được cái gì từ cái
ถ้ามันแคบ
mở ra để nó không
อยู่แค่ตัวเองมันก็ ดูอึดอัดขัดเคืองแล้ว
không hẹp nữa mà
ก็วิบากก็จะวนเวียนกันแบบแคบ
không nó không rồi bị chứng nó lục quẩn
เปิดกว้างๆเอาไว้เพราะมันก็ไม่ได้ไม่เสียกับอะไรอยู่แล้วก็เปิด
mở
เปิดแบบทิ้งเปิดแบบทิ้ง
không được không mất cái
เปิด
mở mở bỏ
เปิดแบบไม่เอาการ เปิด
mở cái không lấy
แต่การเปิดเนี่ยมันทำให้ไม่ไม่อึดอัด
mở nó làm cho không khó chịu.
ก็คือจะเข้าที่ที่ที่ กว้างไป แบบไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึด เองแบบไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเปิด
Không không dính vào, không lấy vào cảm tình đó, không lấy vào
กว้างไป สภาวะไม่ใช่การเอา กันในสภาวะ
Không phải là sự đấy trong chính họ,
เองลักษณะไม่ใช่การเอากันใน ลักษณะเอง
đặc tính không phải là sự đấy trong chính họ,
จิตก็ไม่ใช่ การเอากันในจิตเอง
tâm không phải là sự đấy trong chính tâm,
ทุกอย่างก็จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา
mọi thứ đều không lấy vào trong chính họ,
เอง เปิดกว้างๆ
mở rộng.
ต้องดำริออก ตามโปรดสักพักนึง
Cần phải ý thoát ra
เดี๋ยวค่อยมันคุ้นเคยเนี่ย
trong sự nếu sau này nó sẽ quen
มันคุ้นเคยการเอาออก
quen
ขับ ออก
thế thì nó sẽ quen với cái sự
บารมีมันมีกันอยู่แล้วมันเหลือได้ ต้องปรับไป สู่การโปรด
sau đó bây giờ
ให้มันคุ้นเคยการโปรดสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะคล่อง ขึ้น
quen với cái sự chế độ mình sau
มันถ้าไม่ออกมันก็ไม่ได้
thì nó sẽ
มันต้องเคลื่อนไหวออกโปรด
không phải sửa.